ตอนนี้รถจอดนะคะไม่รู้จอดทำไมเข้ารางหลีกหรือว่าจอดมันจะถอยไหม ตอนนี้ลมแรงอันนี้คือรอหลีกตอน สิบสองนาฬิกานะฮะ ไม่รอไม่รู้ว่าตอนนี้จอดทำอะไร ไปดูใกล้ๆกันไหม <laughs> อันนี้จอดนะฮะจอดจะออกวันไหนก็ไม่รู้ มันจอดใช่ไหมใช่ค่ะแล้วเปิดไฟดวงเดียวด้วยเสียว เดี๋ยวนะ เหมือนมันเร่งเครื่อง ว่าจดหมายยังไม่ถึง รถติดเหรอ ผมว่ารถติดอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ หรือไม่ก็ชนอะไรตกราง เป็นอะไรอะรถ ตกรางเหรอ ข้างหลังตกรางประมาณนั้น คืออะไร งงไหม นี่ จี อี เอ นะฮะ เดี๋ยวนะไปดูใกล้ๆขอตัดภาพไปดูตรงใกล้ๆฮะเฮียมาแล้วไปถอยค่อยๆถอย เมื่อกี้จอดทำอะไรก็ไม่รู้ฮะเหมือนแบบรอสัญญาณให้ไปนะฮะ เดี๋ยวตัดภาพตอนที่หัวมาใกล้ จี อี เอ ห้าสี่ห้าสามหก นี่ฮะดูกันแบบถอยหลังนะฮะ แบบดิจิตอล โหมาอย่างเร็ว น้ำมันด่วนดำนะฮะ เข้าหลีกว้าวตกใจ โอเค เดี๋ยวผมจะนั่งรอรถขบวนนั้นนะฮะ ไปเลยเปล่าเนี่ยทำไมมาเร็วจัง ผมนั่งนะฮะ ขี้เกียจยืนละ ยืนเมื่อย หัวขัง เสียงถังนะฮะ อ่าแล้วฮะ วิเลยอ่ะ เลยฮะ เลยไหมเลยฮะเลย นี่คือต้องถอยฮะ ต้องถอย ใช่ต้องถอยฮะ นี่คือต้องถอย ต้องถอย อุ้ยเสียง จอดฮะเหมือนจะต้องถอยเปล่าก็ไม่รู้ เสียงตู้ เหมือนคลายห้ามล้อ
ต้องถาม
เหมือนถอยฮะ
ไอ้นบไอ้นบเพิ่งซื้อไปอ่ะ ส่งมาส่งราคาไปส่งราคามาไงเดี๋ยวพี่ส่งให้นบดูเดี๋ยวพี่โทรไปบอก อ่าโอเคมันซื้อปลาทูมันซื้อบ่อยอยู่แล้ว
ถอยฮะถอย
ซื้อให้แมว
รถถอยรถถอย อย่างใกล้ฮะ เห็นรถถอยยัง
ถอยครับรถถอยจอดเกินต้องถอย
ใช่ เฮ้ยคันนู้นทำอะไรอ่ะ เฮ้ยคันนี้ติดแล้วฮะ คันนี้เหมือนจะพ่วงกัน เพราะเมื่อกี้เห็นไฟติดฮะ อืม <laughs> พี่จอด เดี๋ยวยศลังไหลฮะ โอเคเหมือนตรงนี้จะพ่วงกันนะฮะ ถ้าถ้าผู้ชมลองนึกสภาพสิคะถ้าเกิดเราไปอยู่ในตู้น้ำมันแล้วรถไฟมันแบบโคลงเคลงแล้วหายใจไม่ออกนี่คือยิ่งหนักเลยนะคะแต่เล่นน้ำแต่ถ้าเกิดมันเป็นรถบรรทุกน้ำนี่คือเล่นน้ำสนุกเลย โอเคฮะเขาประกาศแล้วเดี๋ยวก็จะมาแล้วนะ เราสวนอยู่นะฮะถ้าให้คาดเดานะคะว่าถ้าเกิดรถคันนี้ออกไปแล้วถ้าเกิดออกไปหมดคันนี้น่าจะออกตามนะคะรถเหลืองๆเนี่ย ตอนนี้เขาประกาศมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวตัดไปตอนที่รถไฟมันมาก็แล้วกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับเพื่อนกันนะ ให้คนละรุ่นนะฮะ ผมมาจาก จี อี เอ นะฮะ ผมขอทำอย่างนี้นะ จอดนะคะเป็นรถโดยสารแต่ระวังโทรศัพท์ปลิวนะฮะถ้าเกิดทำอย่างนี้แนะนำฮะระวังโทรศัพท์ปลิว จี อี เอ รฟทนะฮะโอ้ยมีรอย มีด้วย สี่ห้าห้าสี่ โอเคฮะ แล้วก็รอขบวนออกนะฮะเอ้ยมีตู้เหลี่ยมฮะ
สถานีบางระมาดท่านบริการที่ต้องได้แก่ประจำสถานีบางระมาดโปรด
โอเคฮะเดี๋ยวคันนี้จะออก
สัมภาระของท่านที่ติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบ
วู้จอดพอดี
คันจะออกแล้วเหรอ
ถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชาน
สีเขียวคันนู้นจะออกแล้วเหรอ
รอนะฮะไฟเขียวทุกคนฮะคนเต็มเลย
ชาลาทางที่หนึ่ง
นี่รถไฟนะ กับคน จะออก
ขบวนรถเที่ยวนี้
หัวดงวังกดพิจิตรนะคะที่จะจอดนะฮะ ใครมาไม่ทันก็ขอโทษนะฮะออกแล้ว คันนั้นออกไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขบวนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะขบวนนี้ขบวนนะไม่ใช่วันนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวแค่ขบวนนี้ฮะ สรุปนะจะออกไหมมาดูกัน อันนี้คือต้องรอนะ รออย่างเดียว ไปแล้วนู่นนะ น่าจะมีรถอีกคันหนึ่งมาฮะรถด่วนพิเศษนะคะ ก็รอไปรถพิเศษมาแล้วนะฮะเห็นกันแล้ว
พี่คิวนั่ง
มาแล้วครับ แรงจัง
ใส่ไปแล้วครับ
แรงมากสองห้าสองสี่ฮะขบวนนี้เปิดบูธให้ด้วยตกใจมากเลย คันนี้ก็จะออก
อ่าคันนี้ออกแล้วลูกไทยถ่ายรถน้ำมันออกแล้วไฟเขียวแล้ว
ใช่ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ
ไหนบอกเพื่อนนี่วันนี้เราได้เห็นรถมากี่คัน
วันนี้ได้ตั้งหกคันนะรวมคันนี้ด้วยนะสองคันนี้ ออกแล้วนะคะเมื่อกี้เปิดบูธให้ด้วยฮะขอบคุณนะฮะสองห้าสองสี่นะฮะขบวนนี้ ขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี เปล่าก็ไม่รู้ชื่นชอบรถไฟฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ก็ว่าฮะรออะไรรอหลีกนี่เองเป็นหลายคันเป็นหลายล้านคันนะคะ ก็ไม่ได้ยาวหรอกเนาะ ไม่ยาวเลย เฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยวบอกแล้วเสียงอันนี้ฮะ เฮ้ยพื้นสั่นเลยฮะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะฮะขอตัวไปเรียนพิเศษแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวถ่ายคลิปตอนเย็นอีก
ไปเราไปเรียนพิเศษกัน